โอเค จากฐานหับนะครับ ดูดิจะไปถึง เอ้ย จาก Thump Dump ไปถึง Sunken Habor หรือเปล่า เหนือสุดลงใต้สุด 4,200 เมตร จะ เขาบอกกันว่าไอ้ melding pocket 3 อันมันอาจจะขยายเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองก็ได้ครับ ก็คือถ้าเกิดคนเล่นช่วยกันนะ เพราะว่า Firefall มัน เป็นเกมที่มี story ที่เป็น Player Driven อยู่แล้ว คือแบบ ผู้เล่นเป็นคนกำหนด story ว่าจะดำเนินยังไงต่อไป แล้วก็เรื่องของอนาคตก็ จะเป็น Open World PVP คือคนสามารถไล่ฆ่ากันเป็นเผ่าๆอ่ะ แบ่งเป็น3เผ่า ก็น่าผมที่ผมเห็นนะ น่าจะเป็นพวก เฮ้ย นี่สูงนี่หว่า ผมว่าคงไม่ถึงอ่ะ ก็คือเป็นเผ่าโชเซน เผ่าแอคคอร์ด แล้วก็เผ่าบัณฑิต คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้บินมากี่นาทีแล้วนะ ถึงที่หมายยังสวัสดิภาพหรือเปล่า ตอนนี้ มาครึ่งจะครึ่งทางแล้ว โอเค แล้วติจูดยังไม่เสียไปมากเท่าไหร่ ความจริงนั่งรถเมลก็ง่ายกว่านะ เฮ้ย แต่มีทอร์นาโดอยู่ข้างล่างผมนะ ผมว่าน่าจะได้นะ ทำได้ไหมเนี่ย เฮ้ย สะดุ้งเลย เอ๊ะ skill มาแล้ว กด พลาดครับ ไม่ใช้สลิง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน เฮ้ย ลืม ยาวไป เห็นแต่สีมืดๆนะครับ เปิดไฟฉายก็มองไม่เห็น ผมว่าถึงเนี่ย เฮ้ย เห็นหอคอยแล้วนะ ผมว่าได้ครับ เพราะยังสูงกว่าหอคอยแล้วว่าไปถึง นี่คือโชว์ว่าเป็น Open World
Get out of the way!
บินจากเหนือสุดไปใต้สุดของแมป ถึงครับ ถึง ชัวร์แต่รู้สึกว่าเมืองก็ยังเวลแหละ เมืองก็ยังเวล1อยู่ดีอะไม่มีคนชาร์จเลยอะกดลงจอด ให้ตรงปรินเตอร์นะครับ เฮ้ย โอเค เฮ้ย จะบินครบแสนแล้ว ใช้ได้อยู่ นะ บ๊ายบาย
Yo.
โย นี่ผมไปท่านี้มา ฮึรับพลัง <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้า อย่าลืม like subscribe ครับ สวัสดีครับ